ทเว ทเว อ่านว่าทเว อย่าไปเทวะ เทวะ แปลว่าเทวดา ทเว แปลว่าสอง คนละเรื่องกันเลย เหมือนเราสวดมนต์อะไร ทเว นามกิง สวดดา สวดงานอะไร สวดงานบรรจุอัฐิพวกเนี้ย เอกนามกิง สัพเพ สัตตา อาหารัตถิติกา ทเว นามกิง ทเว อย่าไปบอกว่าเทวนามกิง เทวนามกิง คำถามก็คือมันเป็นคำถาม คำตอบต่อท้าย ทเว นามกิง อะไรชื่อว่าสอง อะไรมีเพียงสอง คำตอบต่อจากนั้นก็คือ นามัญจะ รูปัญจะ นามและรูปชื่อว่าสอง ในโลกนี้อะไรชื่อว่ามีแค่สอง เป็นคำแปล ไม่ใช่เทวะ ทเว ถ้าบอกว่าเทวนามกิง อะไรชื่อว่าเทวดา นามและรูปชื่อว่าเทวดา คนละเรื่องเลย <laughs> สวดให้ถูกนะ เว ถ้ามีจุดอยู่กึ่งกลางอย่างนี้ ให้อ่านกึ่งมาตรา เขาเรียกกึ่งมาตรา กึ่งสระ กึ่งมาตรา เขาเรียกว่าไม่ทะ ความจริงมันเป็นทะใช่ไหม ออกกึ่งทะนั่นแหละ เว ทเว เอาทุกอย่างไปลงที่เว ทะเบาๆ แต่เวเอาหนักๆ ทเว ทวิ เอกะ ทวิ เพราะมันมาจากทวิ ทวิ อิมันอยู่หน้าวอแหวน อยู่บนวอแหวน มันจะลงหน้าวอแหวนไม่ได้ เพราะทอทหารมันเกี่ยวข้องด้วย ทเว นา ทเว โกติมัตตา